ทุกวันนี้คนเก่งมีมากคนขยันก็เยอะแต่คนที่โดดเด่นจริงๆกลับมีน้อยมาก เคยสังเกตไหมครับว่าในที่ทำงานในห้องเรียนหรือแม้แต่ในวงสนทนาเล็กๆคนบางคนเพียงแค่เดินเข้ามาคนทั้งห้องก็หันไปมอง คนบางคนพูดแค่ไม่กี่คำ แต่กลับกลายเป็นคำพูดที่คนอื่นจำไปทั้งชีวิต แล้วทำไมบางคนถึงเป็นที่จดจำขณะที่คนอีกจำนวนมากถูกมองข้ามทั้งที่ความสามารถก็ไม่ได้ด้อยกว่าเลย คำตอบคือทักษะบางอย่างที่มองไม่เห็นด้วยตาแต่สัมผัสได้จากพลังภายใน ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ ยี่สิบ ทักษะที่ทำให้คุณโดดเด่นจนใครก็จำได้ ไม่ใช่การโอ้อวดไม่ใช่การฝืนธรรมชาติ แต่คือการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งและรู้จักพัฒนาวิธีคิดวิธีพูดและการวางตัว ให้สอดคล้องกับความฉลาดทางจิตวิทยาและความเป็นมนุษย์ ทักษะเหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินซื้อแต่ต้องใช้เวลาในการฝึก และถ้าคุณทำได้ คุณจะไม่ใช่แค่คนเก่งแต่จะเป็นคนที่คนอื่นไว้วางใจเคารพและยกย่องในระยะยาว ถ้าคุณอยากเป็นคนแบบนั้น คนที่เงียบแต่ลึกคนที่นิ่งแต่น่าเกรงใจ คนที่แม้ไม่พูดเยอะแต่ทุกคำมีพลัง เชิญรับฟังให้จบนะครับ ยี่สิบ ทักษะที่ทำให้คุณโดดเด่นจนใครก็จำได้ เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ครับ ข้อ หนึ่ง ทักษะการสื่อสารแบบตรงประเด็นและลึกซึ้ง คนที่พูดเก่งไม่ใช่คนที่พูดเยอะแต่คือคนที่พูดแล้วใช่สำหรับคนฟัง คนส่วนใหญ่พูดเพื่อให้จบแต่คนที่โดดเด่นพูดเพื่อให้กระทบใจ พวกเขาไม่เอาคำฟุ่มเฟือยมาทำให้สาระจางหาย แต่พวกเขาจะเลือกใช้คำที่น้อยแต่หนักและสื่อสารแบบลึกชัดกระชับและทรงพลัง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนคนที่พูดแบบเคลียร์ตรงประเด็นและจับใจความได้ในทันที จะถูกมองว่าเป็นคนฉลาดเป็นผู้นำและน่าเชื่อถือ ไม่ใช่เพราะเขารู้เยอะที่สุดแต่เพราะเขาจัดระเบียบความคิดให้คนอื่นฟังรู้เรื่องได้ดีที่สุด การสื่อสารแบบนี้ไม่ใช่การใช้คำหรูๆแต่คือ การเข้าใจผู้ฟัง การเลือกลำดับความคิด และการพูดให้มีน้ำหนักโดยไม่ต้องพูดซ้ำ เพราะในยุคที่คนพูดเยอะแต่ไม่เคยพูดให้โดน ใครที่พูดแล้วกระทบใจจะโดดเด่นขึ้นมาทันที แม้ในที่ประชุมที่เต็มไปด้วยคนเสียงดัง ข้อ สอง การฟังอย่างเข้าใจไม่ใช่แค่ฟังเพื่อตอบ คนฉลาดพูดให้คนฟังแต่คนลึกซึ้งฟังให้คนพูดรู้สึกว่าเข้าใจฉัน ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันทุกคนอยากพูดอยากแสดงออกอยากเป็นจุดสนใจ แต่น้อยคนนักที่จะฟังอย่างลึกซึ้งโดยไม่รีบตัดสินไม่รีบแทรกและไม่รีบตอบโต้ ทักษะการฟังอย่างเข้าใจนั้นยากกว่าการพูดมาก เพราะมันต้องใช้ใจที่นิ่งสมาธิที่มั่นคงและความใส่ใจที่แท้จริง คนที่ฟังเป็นจะมองเห็นเจตนาที่ซ่อนอยู่ จะเข้าใจอารมณ์ของผู้พูด และจะตอบกลับด้วยความเข้าใจไม่ใช่แค่ข้อมูล ฟังแบบนี้คือการสร้างความสัมพันธ์ ฟังแบบนี้คือการสร้างความไว้วางใจ และฟังแบบนี้แหละที่จะทำให้คุณโดดเด่นแบบมีคุณภาพ เพราะในโลกที่ทุกคนอยากพูดคนที่ฟังอย่างแท้จริง คือคนที่คนอื่นจะอยากอยู่ด้วย และอยากเปิดใจให้มากที่สุด ข้อ สาม การควบคุมอารมณ์ อยากให้คนอื่นเกรงใจจงควบคุมอารมณ์ให้มั่นคงกว่าคำพูด ในโลกจริงไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดที่ได้ความนับถือเสมอไป แต่คือคนที่ใจเย็นมั่นคงและไม่หวั่นไหวง่าย ที่ทำให้คนรอบข้างยอมรับโดยไม่ต้องใช้เสียงดัง คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี จะไม่สะดุ้งกับคำดูถูก จะไม่แกว่งตามคำชม และจะไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ในสถานการณ์ตึงเครียดคนที่ยังรักษาน้ำเสียงให้นิ่งน้ำใจให้นุ่มและท่าทีให้มั่น มักเป็นคนที่ทุกคนหันไปหาโดยอัตโนมัติเพราะพวกเขาดูน่าเชื่อถือมากกว่าใคร ความนิ่งแบบมีสติไม่ใช่ความเฉยชาแต่คือพลังลึกของคนที่ควบคุมตัวเองได้ก่อนจะไปควบคุมอะไรอื่น เพราะถ้ายังควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็อย่าหวังจะควบคุมสถานการณ์หรือคนนับร้อยนับพัน ข้อ สี่ การคิดวิเคราะห์ที่ลึกและแม่นยำ คนธรรมดารับข้อมูลคนฉลาดกลั่นข้อมูลจนได้ความเข้าใจ ยุคนี้ไม่ใช่ยุคของคนที่รู้เยอะที่สุด แต่เป็นยุคของคนที่คิดเป็นแยกแยะเป็นและกลั่นกรองได้แม่นยำ คนที่ไม่หลงไปกับกระแสไม่เชื่อทุกอย่างที่อ่านไม่สรุปจากความรู้สึก คนเหล่านี้จะวิเคราะห์ ว่าปัญหาจริงคืออะไร ข้อมูลไหนจริงข้อมูลไหนอคติ คำพูดไหนมีเจตนาแฝง และแนวทางไหนที่ใช่ไม่ใช่แค่ชอบ การคิดวิเคราะห์ไม่ได้แปลว่าต้องเก่งคำนวณ แต่คือความสามารถในการหยุดคิดก่อนตัดสินใจ คิดให้รอบก่อนเลือกเส้นทาง และกล้าสงสัยในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อโดยไม่ทบทวน คนที่คิดได้ลึกจะพูดได้หนัก และเมื่อเขาพูดอะไรคำพูดนั้นจะมีน้ำหนักเกินกว่าคนธรรมดาจะเทียบได้ ข้อ ห้า การสังเกตคนแบบอ่านเกมออก คนที่มองแค่คำพูดจะถูกหลอกได้ง่าย แต่คนที่อ่านพฤติกรรมจะเห็นทั้งเจตนาและทิศทาง ในโลกนี้คนที่พูดเพราะไม่ได้แปลว่าคิดดีเสมอ และคนที่พูดไม่เก่งอาจเป็นคนที่จริงใจกว่าใคร คนที่โดดเด่นและอยู่รอดได้ในทุกวงการไม่ใช่เพราะเก่งพูดหรือดูฉลาด แต่เพราะเขาอ่านคนเก่ง พวกเขาไม่ตัดสินจากคำพูดเพียงอย่างเดียวแต่สังเกต น้ำเสียง แววตา ภาษากาย จังหวะในการโต้ตอบ และสิ่งที่อีกฝ่ายไม่พูดมากกว่าสิ่งที่พูด คนที่อ่านเกมออกมักไม่รีบเปิดไพ่ตัวเอง เขารู้ว่าใครจริงใครจอมปลอมใครหวังดีและใครหวังผล และเพราะเขาอ่านเกมได้เขาจึงไม่ตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดน้อยแต่ปากเก่ง การสังเกตคนอย่างลึกซึ้งไม่ใช่เรื่องของความระแวง แต่มันคือเครื่องมือสำคัญของผู้นำและนักเจรจาทุกคน ใครฝึกสิ่งนี้ได้จะอยู่ที่ไหนก็ได้เปรียบเสมอ ข้อ หก การสร้างแรงดึงดูดผ่านบุคลิก คุณไม่จำเป็นต้องสวยหล่อแต่คุณต้องมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนอยากฟังคุณอยากเดินเข้าหาคุณโดยไม่รู้ตัว คนบางคนไม่ได้พูดอะไรมากไม่ได้แต่งตัวเว่อร์วัง แต่ทำไมเรากลับรู้สึกว่าเขาน่าสนใจตั้งแต่ยังไม่เปิดปาก คำตอบคือเขามีแรงดึงดูดเงียบ ฮ่าฮ่า ซึ่งเกิดจากบุคลิกความนิ่งความมั่นใจและการวางตัวที่เป็นธรรมชาติ ไม่พยายามโอ้อวดไม่แข่งไม่กดคนอื่นลง การสร้างแรงดึงดูดแบบนี้เกิดจากองค์ประกอบเล็กๆหลายอย่างเช่น การยืนอย่างมั่นคง การสบตาอย่างมั่นใจแต่ไม่ก้าวร้าว รอยยิ้มเล็กๆที่จริงใจ การเคลื่อนไหวที่ไม่รีบร้อน การพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งสุภาพและมีพลัง คนที่มีเสน่ห์ไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง แต่เมื่อเขาพูดจะไม่มีใครอยากขัด และเมื่อเขาอยู่เงียบๆคนก็ยังสัมผัสได้ถึงคุณภาพที่ล้อมรอบตัวเขาอยู่ ข้อ เจ็ด การใช้คำพูดที่จูงใจ คำพูดบางคำเปลี่ยนใจคนได้คำพูดบางคำเปลี่ยนชีวิตคนได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงคำพูดของคุณจะกลายเป็นเสียงหนึ่งในนั้น หรือกลายเป็นเสียงที่ทุกคนหยุดฟังขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้คำพูดอย่างไร คนที่โดดเด่นไม่ใช่แค่พูดเก่งแต่พูดแล้วคนรู้สึกอยากฟังอยากทำและอยากเปลี่ยน เขาไม่ได้พูดเพื่อตัวเองดูดี แต่พูดเพื่อให้คนฟังเห็นภาพ รู้สึกมีพลัง และเกิดการตัดสินใจ คำพูดที่จูงใจคือคำพูดที่ ตรงใจไม่ซับซ้อน เชื่อมโยงอารมณ์ไม่ใช่แค่ข้อมูล ปลุกแรงบันดาลใจได้โดยไม่ต้องตะโกน และทิ้งประโยคที่ค้างในใจไว้ให้คนคิดต่อ ตัวอย่างเช่น เราไม่ได้ล้มเหลวเราแค่ยังไม่ถึงบทสุดท้าย หรือ คุณไม่ต้องเปลี่ยนทั้งโลกแค่เปลี่ยนตัวเองให้มั่นคงพอโลกจะตอบสนองคุณเอง คนที่พูดได้แบบนี้คือคนที่รู้จักคำรู้จักใจคนและรู้จังหวะ เขาจึงไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แต่พูดแค่ไม่กี่ประโยค คนฟังก็จำไปทั้งชีวิต ข้อ แปด ทักษะการคิดต่างอย่างสร้างสรรค์ ถ้าคุณคิดเหมือนคนส่วนใหญ่ คุณจะได้ผลลัพธ์เหมือนคนทั่วไป แต่ถ้าคุณกล้าคิดต่างอย่างมีเหตุผล คุณจะกลายเป็นผู้นำท่ามกลางผู้ตาม ความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่เรื่องของศิลปินหรือนักออกแบบเท่านั้น แต่มันคือเครื่องมือทรงพลังของคนฉลาดในทุกวงการ คนที่โดดเด่นมักไม่ได้เดินตามลู่ที่คนอื่นปูไว้ แต่เขามองออกนอกกรอบถามคำถามที่คนไม่กล้าถาม และเสนอวิธีคิดใหม่ที่ใครฟังก็ต้องหยุดคิด เขาไม่กลัวคำว่า บ้า หรือ แปลก เพราะเขารู้ว่าทุกนวัตกรรมทุกความเปลี่ยนแปลงทุกความยิ่งใหญ่ในโลกนี้ เริ่มต้นจากความคิดต่าง ทั้งนั้น แต่ความคิดต่างที่ทรงพลังไม่ใช่แค่ไม่เหมือน ต้องเป็นความคิดที่ มีเหตุผล สร้างประโยชน์ และช่วยให้คนอื่นมองเห็นสิ่งเดิมในมุมที่ลึกขึ้น ใครที่กล้าคิดต่างโดยไม่หลุดกรอบความจริง คือคนที่ไม่เพียงแค่โดดเด่น แต่นำทางคนอื่นได้อย่างมีคุณค่า ข้อ เก้า การมีจุดยืนชัดเจน คนที่ไม่มีจุดยืนมักถูกกลืนโดยความเห็นของคนอื่น ในยุคที่เต็มไปด้วยกระแสคนที่เปลี่ยนตัวเองไปตามเสียงรอบข้างจะดูอ่อนแอและไม่มั่นคง แต่คนที่กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อแม้จะถูกวิจารณ์ หรือไม่เป็นที่นิยมกลับเป็นคนที่น่าเคารพอย่างแท้จริง จุดยืนไม่ได้หมายความว่าดื้อ แต่มันคือความชัดเจนในค่านิยมความเชื่อและหลักที่คุณยึดไว้เป็นเข็มทิศในชีวิต คนที่มีจุดยืนจะไม่ลังเลเวลาต้องเลือก เขาจะไม่เงียบเพื่อเอาตัวรอด และจะไม่ยอมเปลี่ยนแก่นของตัวเองเพื่อให้ใครชอบ จุดยืนที่ชัดเจนจะทำให้คนรอบข้างรู้ว่าคุณเป็นใครคิดอย่างไร และไว้ใจได้หรือไม่ ซึ่งนั่นคือหลักฐานของความน่าเชื่อถือและออร่าความเป็นผู้นำ จำไว้นะครับ ถ้าคุณไม่ยืนเพื่ออะไรเลยวันหนึ่งคุณอาจล้มลงเพราะทุกสิ่ง ข้อ สิบ ความสามารถในการจัดการความขัดแย้งคนธรรมดาหลีกเลี่ยงความขัดแย้งคนฉลาด รับมือกับมันอย่างสง่างาม ไม่ว่าจะทำงานกับใครอยู่ที่ไหน หรือมีเจตนาดีแค่ไหน ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำให้คุณโดดเด่นเหนือใครคือการรับมือกับความขัดแย้งอย่างเป็นระบบ และมีวุฒิภาวะ คนที่จัดการความขัดแย้งได้ดีจะไม่โวยวายเสียงดัง ดราม่าใส่คนอื่น หรือเอาอารมณ์นำเหตุผล แต่เขาจะฟังให้ครบเข้าใจมุมของทุกฝ่ายถอย เพื่อมองภาพรวมแล้วเจรจาอย่างตรงแต่ไม่ทำลาย คนแบบนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางของความไว้วางใจ ไม่ใช่แค่เพราะเก่งแก้ปัญหา แต่เพราะเขาทำให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัย แม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดที่สุด การจัดการความขัดแย้งจึงไม่ใช่แค่เรื่องของสติปัญญา แต่คือศิลปะของการรักษาความสัมพันธ์ โดยไม่ยอมเสียคุณค่าในตัวเอง ข้อ สิบเอ็ด การแสดงความมั่นใจอย่างสงบ ความมั่นใจจริงๆไม่ต้องใช้เสียงดังแต่ใช้พลังนิ่งที่สัมผัสได้ บางคนคิดว่าความมั่นใจคือการพูดเสียงดังโพสต์โชว์หรือประกาศให้โลกรู้ว่าฉันเก่ง แต่ความมั่นใจที่แท้จริงนั้นไม่ต้องอวดไม่ต้องพิสูจน์ และไม่ต้องแข่งกับใครเลย คนที่มั่นใจจริงๆจะนิ่ง สุขุม เขาไม่รีบพูดเพื่อกลบความเงียบ ไม่ต้องย้ำว่าเขารู้เพราะคนอื่นรู้สึกได้ ไม่ต้องชนะทุกการโต้วาที เพราะเขารู้ว่าบางชัยชนะก็ไม่มีประโยชน์ ความมั่นใจอย่างสงบคือพลังเงียบ ที่ทำให้คนอื่นเคารพโดยไม่รู้ตัว คุณจะดูมั่นคงน่าเชื่อถือ และมีเสน่ห์ในแบบที่ไม่ต้องแข่งกับใคร ในยุคที่คนพยายามแสดงออกมากเกินไป คนที่มั่นใจแบบเงียบๆ นี่แหละที่กลายเป็นจุดโฟกัสของทุกห้องทุกเวทีทุกวงสนทนา ข้อ สิบสอง การควบคุมพลังงานในห้อง บางคนเดินเข้ามาห้องทั้งห้องเงียบลง ไม่ใช่เพราะเขาดังแต่เพราะเขามีพลังบางอย่างที่ไม่ต้องพูดก็สัมผัสได้ นี่คือระดับสูงของจิตวิทยาการวางตัว คนที่ควบคุมพลังงานในห้องได้มักจะเป็นคนที่วางตัวนิ่งแต่มีพลังงานชัดเจน คนที่เข้าไปอยู่ตรงไหนแล้วทำให้บรรยากาศเปลี่ยนโดยไม่ต้องทำเสียงดังเลย เขาอาจจะ ไม่พูดเยอะ ไม่เรียกร้อง ไม่แสดงอำนาจ แต่เขารู้จักจังหวะการเดินการสบตาการยืนการนั่งและการส่งพลังเงียบๆออกไปอย่างมั่นใจ การควบคุมพลังงานในห้องไม่ได้แปลว่าต้องเป็นผู้นำ แต่หมายถึงการปรับจังหวะของตัวเองให้ส่งผลกับจังหวะของคนอื่น จนคนรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปตั้งแต่คุณเข้ามา นั่นคือจุดที่คุณโดดเด่นโดยไม่ต้องยกตัว ทรงพลังโดยไม่ต้องข่มใคร และมีออร่าแบบที่สร้างได้จากภายในไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ภายนอก ข้อ สิบสาม การให้เกียรติคนอื่นโดยไม่ลดตัวเอง คนที่ฉลาดจริงไม่เคยรู้สึกว่าการยกคนอื่นขึ้นทำให้ตัวเองเตี้ยลง หนึ่งในทักษะที่ทำให้คุณโดดเด่นอย่างเงียบๆแต่ทรงพลังที่สุดคือ การให้เกียรติคนอื่นอย่างจริงใจไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่คนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ คนบางคนคิดว่าการโดดเด่นคือต้องเหนือต้องเด่น ต้องเป็นคนเดียวที่คนสนใจ แต่ความจริงคนที่โดดเด่นที่สุดคือคนที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกมีคุณค่า ผู้ชมเมื่อสมควร รับฟังอย่างให้เกียรติ ไม่ขัดไม่เหยียดแม้คิดต่าง ไม่กลัวที่จะชื่นชมใครต่อหน้าคนอื่น และที่สำคัญคือเขาให้เกียรติคนอื่น โดยที่ไม่เคยต้องลดศักดิ์ศรีตัวเองลงแม้แต่น้อย จิตวิทยาเบื้องหลังข้อนี้ลึกมากครับ เพราะมันคือการประกาศความมั่นคงของตัวเองผ่านการยอมรับผู้อื่น และนั่นแหละคือเสน่ห์ของผู้นำทุกระดับ ที่แม้จะนิ่งแต่กลับเป็นประกายโดยไม่ต้องแย่งซีนใครเลย ข้อ สิบสี่ ทักษะการเล่าเรื่องให้คนฟังเพลิน เล่าเรื่องธรรมดาให้มีพลังคือศิลปะของคนฉลาดที่เข้าใจมนุษย์ ทุกคนชอบฟังเรื่องเล่า แต่น้อยคนนักที่จะเล่าเรื่องแล้วทำให้คนตั้งใจฟัง คนที่โดดเด่นไม่ใช่คนที่มีเรื่องเล่าดีที่สุดแต่คือคนที่เล่าเรื่องธรรมดาให้กลายเป็นเรื่องพิเศษ เขาไม่ได้เล่าแค่เหตุการณ์แต่เล่าแบบใส่อารมณ์บางอย่าง ใส่ภาพให้คนเห็นในหัว ดึงบทเรียนหรือความหมายออกมา เชื่อมโยงให้ฟังแล้ว อิน และเข้าใจตัวเองมากขึ้น การเล่าเรื่องแบบนี้ไม่ได้ใช้ทักษะการแสดง แต่มาจากความเข้าใจว่าคนฟังต้องการอะไร และใจเขากำลังอยู่ตรงไหน เมื่อคุณเล่าเรื่องเป็น คุณจะจับใจคนได้โดยไม่ต้องสั่งสอน คุณจะสื่อสารได้ลึกโดยไม่ต้องซับซ้อน และคุณจะสร้างอิทธิพลทางความคิดได้แบบนุ่มนวลแต่ฝังลึก เพราะในที่สุดคนจะไม่จำข้อมูลที่คุณพูด แต่เขาจะจำเรื่องราวที่คุณเล่าและความรู้สึกที่คุณทำให้เขาได้ตอนฟังมัน ข้อ สิบห้า การไม่หวังคำชมแต่ทำให้คนอยากชมเอง คำชมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือคำชมที่เราไม่ต้องเรียกร้อง คนที่โดดเด่นจริงเขาไม่ได้เดินเข้าไปในห้องแล้วพูดว่าดูฉันสิฉันทำอะไรได้บ้าง แต่เขาจะทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดโดยไม่ต้องอวด โดยปล่อยให้คุณภาพของผลงานและความสม่ำเสมอของพฤติกรรม เป็นเสียงที่พูดแทนเขา เขาไม่ต้องบอกว่าขยันแต่ทุกคนรู้ว่าเขาไม่เคยสาย เขาไม่ต้องพูดว่ารับผิดชอบแต่ทุกงานที่เขารับไว้จบอย่างมืออาชีพ เขาไม่ต้องอธิบายว่ามีวุฒิภาวะแต่ทุกการตัดสินใจของเขาพิสูจน์ตัวเองเสมอ คนแบบนี้ไม่เคยขอคำชม แต่กลับได้รับคำชื่นชมเสมอเพราะความนิ่งความจริงใจและความมั่นคง ในโลกที่ใครๆก็อยากได้รับการยอมรับคนที่ไม่เรียกร้องกลับเป็นคนที่ได้มันมากที่สุด เพราะมนุษย์มักชื่นชมคนที่ทำได้ โดยไม่ต้องพูดและหนักแน่น โดยไม่ต้องแสดง ข้อ สิบหก การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบ พูดดีไม่เท่า พูดถูกเวลา และเงียบอย่างเข้าใจคืออาวุธลับของคนฉลาด บางครั้งประโยคหนึ่งที่พูดถูกจังหวะ มีพลังมากกว่าการพูดร้อยประโยคในเวลาที่ไม่เหมาะสม คนที่โดดเด่นในการสื่อสารไม่ใช่คนที่พูดตลอด แต่คือคนที่มีสัญชาตญาณทางอารมณ์ ว่า ตอนนี้ควรฟัง ตอนนี้ควรให้พื้นที่ ตอนนี้ควรปลอบ และตอนนี้ควรพูดบางอย่างที่เปลี่ยนมุมมองของทั้งวงสนทนา ในบางสถานการณ์การเงียบคือการให้เกียรติ การไม่พูดคือการรักษาสัมพันธภาพ และการรอจังหวะที่เหมาะสมก่อนพูดคือสิ่งที่ทำให้คำพูดของคุณ ทรงพลังมากกว่าคำพูดของใคร ฮ่าฮ่า เพราะคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดเขาคุมเกมของการสื่อสารได้ แต่คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบเขาคุมทั้งอารมณ์ตัวเอง และความเคารพจากคนอื่นไว้ในมือ ข้อ สิบเจ็ด การมีไหวพริบทางสังคม ไม่ใช่แค่เก่งในห้องเรียนแต่ต้องเก่งในห้องประชุมเก่งในวงคุยและอ่านใจคนเป็น ในยุคนี้คนที่ประสบความสำเร็จและโดดเด่น ไม่ได้มีแค่ความรู้ในสมอง แต่ต้องมีความรู้ทางอารมณ์ และไหวพริบทางสังคมที่คมชัดด้วย ไหวพริบทางสังคมคือทักษะที่ช่วยให้คุณ อ่านสถานการณ์ออกโดยไม่ต้องมีใครบอก สังเกตได้ว่าใครกำลังรู้สึกยังไงแม้เขาจะไม่พูด ปรับจังหวะการพูดน้ำเสียงหรือพฤติกรรมให้เข้ากับบรรยากาศตรงหน้า คนที่มีไหวพริบทางสังคมจะไม่พลาดโอกาสสำคัญ เพราะเขารู้ว่าควรเข้าเมื่อไหร่ควรถอยเมื่อไหร่และควรอยู่ตรงไหนโดยไม่ล้ำเส้นใคร นี่คือทักษะที่ไม่มีสอนในตำราแต่เรียนรู้ได้จากประสบการณ์และการฝึกสังเกตอย่างลึกซึ้ง และเมื่อคุณมีสิ่งนี้คุณจะกลายเป็นคนที่ใครก็อยากอยู่ใกล้เพราะคุณรู้จักใจคนมากพอจะไม่ทำให้ใครรู้สึกถูกมองข้าม ข้อ สิบแปด การทำสิ่งเล็กๆให้ดีสม่ำเสมอ ความยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากสิ่งใหญ่ครั้งเดียว แต่มาจากสิ่งเล็กๆที่คุณทำให้ดีที่สุดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในยุคที่ทุกคนไล่ล่าความสำเร็จแบบฉาบฉวยคนที่โดดเด่นกลับเลือกทำในสิ่งที่ดูธรรมดา แต่ไม่เคยทำให้มันธรรมดา พวกเขามาตรงเวลาแม้ไม่มีใครเห็น ตั้งใจฟังแม้บทสนทนาจะเล็กน้อย ส่งงานแบบเรียบร้อยแม้ไม่ถูกจับตา ปรับปรุงเล็กๆทุกวันแม้ไม่มีใครชม เพราะพวกเขารู้ว่าความน่าเชื่อถือความไว้วางใจและความกลายเป็นตัวจริง ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์ แต่เกิดจากวินัยและความตั้งใจในรายละเอียดเล็กๆที่คนอื่นมองข้าม จิตวิทยาเบื้องหลังเรื่องนี้คือ สมองของมนุษย์ไวต่อความสม่ำเสมอมากกว่าความเปล่งประกายชั่วคราว คนที่ทำดีวันเดียวจะถูกลืม แต่คนที่ทำดีแบบไม่สะดุดคือคนที่คนรอบข้างวางใจและอยากร่วมทางด้วย ข้อ สิบเก้า การยอมรับคำวิจารณ์โดยไม่เสียศักดิ์ศรี คนที่โตที่สุดไม่ใช่คนที่ไม่มีใครกล้าวิจารณ์ แต่คือคนที่รับฟังคำวิจารณ์โดยไม่พังและไม่ปิดใจ ในโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และไม่มีใครประสบความสำเร็จได้ โดยไม่เคยถูกติเคยโดนด่า แต่สิ่งที่ทำให้คนบางคนเติบโตเร็วกว่าคนอื่นคือการยอมรับคำวิจารณ์แบบไม่ปกป้องตัวเอง คนที่โดดเด่นในระยะยาวมักมีสามอย่างที่ทำให้แกร่งกว่าคนทั่วไป กล้ารับฟังในสิ่งที่ไม่อยากได้ยิน ไม่โต้กลับด้วยอารมณ์ และกลั่นกรองคำวิจารณ์ให้กลายเป็นข้อมูลพัฒนาตัวเองไม่ใช่คำสาป จิตวิทยาของคนฉลาดคือเขาแยกแยะระหว่างคำวิจารณ์กับคำดูถูก ได้ คำวิจารณ์ที่จริงใจเขาน้อมรับ คำวิจารณ์ที่มีอคติเขาไม่ใส่อารมณ์แต่ก็ไม่ดูแคลน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาเก่งขึ้นทุกครั้งที่โดนตำหนิ ในขณะที่คนธรรมดาพังเพราะไม่อยากถูกแตะต้อง ข้อ ยี่สิบ การรักษาความเงียบให้ทรงพลัง บางครั้งความเงียบก็ดังกว่าคำพูดเป็นพันคำ ในสังคมที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายเสียงดังและการแสดงออก คนที่รู้จักเงียบให้ถูกจังหวะกลับกลายเป็นคนที่เปล่งประกายมากที่สุด ความเงียบไม่ใช่การอ่อนแอ แต่มันคือการควบคุมพลัง คือการหยุดเพื่อฟังหยุดเพื่อสังเกตหยุดเพื่อประเมิน ก่อนพูดหรือก่อนตัดสินใจใด ฮ่าฮ่า คนที่ใช้ความเงียบอย่างมีศิลปะ จะทำให้ทุกคำที่พูดมีน้ำหนัก จะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าถ้าเขาพูดต้องฟัง และจะสร้างอิทธิพลโดยไม่ต้องแข่งกับใครเลย เพราะในที่สุดคนที่วางตัวนิ่ง ฮ่าฮ่า แต่มีความคิดลึกมีท่าทีมั่นคง และพูดน้อยแต่ลึกซึ้ง จะกลายเป็นคนที่น่าเชื่อถือมีออร่า และมีพลังแบบที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยคนเก่ง คนขยัน คนพูดเก่ง คนแสดงออกได้ดี สิ่งที่แยกคนธรรมดาออกจากคนที่โดดเด่น ไม่ใช่แค่ความสามารถ แต่คือวิธีการใช้ความสามารถ รวมกับการวางตัวที่ฉลาด และพลังเงียบที่ลึกซึ้ง ยี่สิบ ทักษะที่คุณได้ฟังในคลิปนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เรียนรู้ได้จากตำราเพียงอย่างเดียว แต่คือสิ่งที่เกิดจากการฝึกสังเกตตัวเอง การเข้าใจจิตวิทยาคน และการปรับวุฒิภาวะทางอารมณ์ให้แหลมคมขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า บางทักษะคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด บางทักษะคือการควบคุมอารมณ์ บางทักษะคือการใส่ใจในสิ่งเล็กๆอย่างไม่ประมาท และบางทักษะคือการยอมถอยอย่างมีศักดิ์ศรีเพื่อก้าวให้ไกลกว่าเดิม ทั้งหมดนี้คือพลังเงียบที่ทำให้คุณไม่ต้องแย่งซีนใครแต่กลับโดดเด่นในแบบที่ใครก็ลอกเลียนไม่ได้ และจุดสำคัญคือ คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนอื่น แต่ให้ใช้ทักษะเหล่านี้ขัดเกลาในสิ่งที่คุณเป็น ให้ชัดเจนขึ้นลึกขึ้นและน่าเชื่อถือขึ้น เพราะสุดท้าย คนที่โดดเด่นที่สุดในทุกวงการคือคนที่เข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้ และวางตัวอย่างมีคุณภาพ โดยไม่จำเป็นต้องทำให้ใครพอใจ แต่กลับทำให้ทุกคนรู้สึกว่า คุณคือคนที่ขาดไม่ได้ สุดท้ายแล้วการโดดเด่นไม่จำเป็นต้องใช้แสงจ้า แต่คือการมีคุณภาพในตัวเองจนแม้อยู่ในความเงียบก็ยังเปล่งประกาย ทุกทักษะที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่สิ่งที่ใครมีมาแต่เกิด แต่มันเกิดจากการฝึกการเรียนรู้และการไม่หยุดขัดเกลาตัวเอง เพราะโลกไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบ แต่โลกต้องการคนที่จริงมีคุณค่าและอยู่ได้ โดยไม่ต้องเอาชนะใคร ขอให้คุณใช้ ยี่สิบ ทักษะนี้ค่อยๆ พาตัวเองเติบโตในแบบที่คุณเลือกเอง และวันหนึ่งคุณจะไม่ต้องพยายามให้ใครจำ เพราะคุณจะเป็นคนที่คนลืมไม่ได้โดยธรรมชาติ ขอบคุณมากครับที่รับฟังรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้คุณโดดเด่นในแบบที่เงียบแต่ทรงพลังแล้ว คุณละอยากโดดเด่น เรื่องอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ